สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กับ เกม ROV นะครับก่อนที่จะไปรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเสธฐวุฒิ แสงรุ่งเลยนะครับไปกันเลย นี่ เริ่มการจับคู่ รอครับ แล้วก็ เตรียมพร้อม ถึงเจ้าตัวนี้ สกิล นี้ โอเค เริ่ม เราจะไปสู้กันเลย นี่ทีมผมมีอะไรบ้างไม่รู้ อ่านภาษาอังกฤษไม่ออก เราไปเรื่อยๆก่อนจะเริ่มเกม
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
พร้อมแล้วครับทุกคน นี่
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวใน
ไม่ต้องสอนวิธีเล่นหรอกเนาะ คือ เราน่าจะเล่นเป็นอยู่หรอก
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ป่าวิ่งไปเรื่อยๆครับทุกคน มาแล้ว มีตัวอะไรมาเยอะยังนะมาแล้วมาแล้วใส่ไปใส่ เอาเลยเอาเลยเอาเลย ใส่ไปเรื่อยๆใส่ไปใส่ไปเรื่อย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  ปิดไปปิดปั๊มปิด กลับฐานแป๊บหนึ่ง ผมต้องการที่จะเพิ่มเลือดของผมโอเคแค่นี้ก็พอละ แค่นี้ก็พอเดินได้ละ เพื่อนมึงจะรอคลิปทำไม ไป ค่ะครับ ออกดีกว่าออกก่อนออกก่อน อันตรายมาอันตรายมา อันตรายมาไม่ได้ จับไปจับจับไปจับไปจับ จับไปจับไปจับไปยาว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 ตุยได้ตุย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  ให้เริ่มจะได้กูละ ปิดป้อม ผมขอต้องกลับฐานละ ไม่ไหวแล้วมาอีกแล้วเหรอมาอีกแล้วเหรอมาอีกแล้วเหรอมาแล้วเหรอมาอีกแล้วเหรอ โอ้ยเฮ้ยจะตุยแล้วจะตุยแล้วไม่ได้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 แล้วไม่ได้แล้ว โอ้เกือบตุยแล้ว เพื่อนจะเดินกลับตามฉันทำไม ข้างหน้าจะมีตัวนี้เราผมต้องมาเพิ่มเลือดก่อน แต่ปุ๊บเพิ่มเลือดปุ๊บ
An ally has been defeated.
เพิ่มเลือดเพิ่มเลือด ไปกันเลย เอากำลังตีป้อมเราแล้วเฮ้ยสามไอ้สี่ตัวมาจากไหนวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยมาถึงที่เลยเหรอมาถึงที่เลยเหรอมาถึงถิ่น มาถึงถิ่นเลยเหรอมาถึงถิ่นเลยเหรอ โอ้โหจะปิดป้อมอีกแล้วเหรอ เอ้ยตุยมึงตุยซะมึงตุยตุยไปซะตุยตุย สามตัวเอาไม่ลงหรอก เราตัวเดียวใช่ไหม คอมโบ แบบนั้นแหละ แบบนี้แหละ เราจะต้องรีบทำลายป้อมครับ เอ้ยมาแล้วเหรอมาแล้วเหรอดับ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  เฮ้ยมาแล้วเหรอมาแล้วเหรอโอ้ยสามตัวสามตัวเกินไปเปล่าเกินไปเปล่า เล่นเล่นเล่น เราจะตุยแล้วทุกคนเราจะตุยแล้ว เออเออ วิ่ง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 ผมจะตุยแล้วทุกคนผมไม่ไหวแล้ว โอเควิ่งตามมาเรื่อยๆแล้วก็แบบนั้นแหละ <coughs> รอบรอดแล้ว ผมจะต้องกลับไปเติมเลือดไม่งั้นผม ตุยแน่ รอดูใครจะได้เป็น MVP ผมจะเติมเลือดกัน เติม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 ไป แค่ปุ๊บ หาพร้อม วิ่ง มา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  เลือดน้อยๆแบบนี้เลยอย่างดีเลย
Triple kill! An enemy has been defeated.
ผมก็จะไปต่อ
Legendary!
ผมจะตามคลิปผมไป ถ้าเราเข้าป้อมโดยไม่มีคลิปเราก็จะตุย เฮ้ยมาแล้ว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 
Legendary!
กากชิบหายเลย มาป้าหมอเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมามันมามันมาเฮ้ยมาเฮ้ยมาเฮ้ยมาเหรอมาเหรอ มาเหรอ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 
Has destroyed
ตอนนี้เราก็ปิดป้อมมันไปได้แล้วหนึ่งป้อม ได้สองป้อมสิ
Your team has destroyed
เพื่อนฝั่งนู้น เพื่อนฝั่งนู้นพร้อมเลย เพื่อนออกมาเพื่อนออกมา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 ดิออกมาดิออกมาดิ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 หนีจะรอดเหรอหนีจะรอดเหรอ หึ แบบนั้นเลย มาดิ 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 มา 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 ตีไม่ได้ ตีไม่เข้า เออ เฮ้ย
Mega kill.
ตียิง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 ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน ถ้าฆ่ามันก็จะรอดแล้วฆ่าฆ่าฆ่ามัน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  เย้รอดแล้วขอตัดไปตอนดู VIP เลย เย้ เย้ไม่ต้องสนใจเสียงรบกวนนะครับทุกคน ตอนนี้ผม MVP นี่ แต่เพื่อทำต่อ ผมจะเล่นให้ดูอีกเกมหนึ่ง นี่ผม MVP ไปเลย เล่นอีกครั้ง ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอาออกไป ไม่ เริ่มเกม พร้อม เมื่อไหร่มันจะครบวะ ไม่ต้องสนใจเสียงรบกวนนะครับ วันนี้เสียงน้องผม อันนี้เสียงน้องผมไม่ต้องสนใจ อย่าร้องดิ ไม่ เราต้องรอจับคู่ใหม่อีก เหมือนนะ ไม่ต้องสนใจ ผมรอจับคู่เสร็จเลย ตอนนี้ผม ไปตัวนี้ครับนี่ แวนเหมือนเดิม ผมมันจะเอาแวนเหมือนเดิม เพื่อสู้ครับ คนไหนยังเลือกตัวไม่ได้ว่าตัวเอง ว้าว ไป ไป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  ไป มา ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่ไป โอ้ย น้องจะร้องแล้วเนี่ย ไปไปครับเสียงรบกวนไม่ต้องสนใจ เสียงรบกวนไม่ต้องสนใจ ผมโล่สี จะรอดในวันนี้ มัน โล่สีม่วงอันเดียว โล่สีฟ้ายังตึง ปาก อะไรจะเสร็จวันนี้ 10 ปีผ่านไป ไวเหมือนโกหก ทำเลยเย้อุ้ย ทำไมอยู่ทีมสีแดงวะเนี่ย ต้องการสีโอ้สีฟ้า แดง
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
มึงอยู่ทีมสีแดง กากแดง อ๋อ นี่เป็นสีแดงเรามือผมเป็นสีแดง ก้อยก้อย เราไปครับเดิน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 เร็วๆดี เออปิดปิดปั๊ม โอ้โหอย่างช้าเลย เฮ้ย มึงจะกลับฐานทำไม มึงไม่ต้องกลับได้ไหม ไอ้คุย ฆ่ามัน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  มาแล้ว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 มาดิมาดิ มาดิมึงมาดิมึงมาดิ มาดิมึงมาดิ
An enemy has been defeated.
ผมจะต้องกลับฐานก่อนไม่งั้นผมจะตุยเย่แล้ว มึงอย่าไปอย่าไปอย่าไป จุจุ เฮ้ยมาดิมาดิมาดิครับมาดิครับมาดิครับต่อยต่อยถูกคน นี่
An enemy has been defeated. Shameful failure.
เมื่อไหร่คลิปของเราจะมาเนี่ย คลิป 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 <laughs> ฆ่าคลิปเขาก่อน งั้นแล้วก็สู้ไม่ได้ เราไม่ฆ่าคลิปของเขา เลิกฆ่ากันดีแล้วก็ไปซะ แบบนั้นแหละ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  สู้สู้ต่อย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  ต่อยไปครับต่อยต่อยนี่ ว้า โอ้ใครเก็บวันนี้ผมจะกันเก็บ ว้าวว้าว คลิปไม่เอาอะ เข้าไปดิไอคลิป ไอคลิปแก เอ้ยไงไงมันมาเฮ้ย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 
An enemy has been defeated.
เกมนี้ทำไมเราตายบ่อยจัง
An enemy has been defeated. Shut down.
ต่อไปต่อสู้ไป เกมหน้าไม่รู้เกมอะไรนะครับ เกมหน้าไม่รู้เกมอะไร ไหนมาดิมาดิมาดิมึงมาดิมึงมาดิมึงมาดิเฮ้ยเฮ้ยตุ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 ยแน่ตุยตุยแน่มาดิมึงมาดิ
You have defeated an enemy.
มา เอา เพื่อน คลิปยังหาย คลิปยังหาย มามา เฮ้ยเฮ้ยมาเฮ้ยเฮ้ยจะตุยจะตุยแล้ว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 
You have defeated an enemy.
แต่ผมก็จะกลับทันกันนะ ตรงนี้
Destroyed a tower. You have been defeated.
ไปตุยรอบแรกเลย อย่าเชื่อเพื่อน
Your team has destroyed a tower.
1,200ไม่ MVP แน่รอบนี้
An enemy has been defeated.
เดี๋ยว หัวออก ว่าเรายอมแพ้แล้วนะขี้เกียจเล่นแล้ว ไม่ได้ไม่ได้เราต้องเล่น อะไรมาดิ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 มันอยู่ในผู้หมอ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 เฮ้ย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 
You have been defeated. You have defeated an enemy.
ไม่มันเกิดอะไรขึ้น
Your team has destroyed a tower.
เกิดอะไรขึ้น
An enemy has been defeated.
โอ้ยพวกมึงกว่าเขาตัวเลย เราก็เรียกหลักกาก ทีนี้มันฆ่ามา สามรอบที่ติดสังหารไป สามตัว กลัว
An ally has been defeated. Ultimate.
ไปทางสายกลาง เพื่อ ทำลายป้อมของมัน ฮ่าฮ่าฮ่า แกไม่รอดหรอกเพื่อน มันจะอยู่ตกอยู่ในอันตรายเราต้อง ทิ้ง มามามาเอ้ยทำไมเรามีกากจังวะ
Shut down.
เอ้ยวิ่ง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 อะไรเนี่ย เฮ้ย ลืมไม่อยากเล่นละ อุ้ยแสบ ตุยก็แบบนี้แหละ
Ultimate. Your tower has been destroyed. Shut down.
ทำยังไงดีวะ มาดิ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  เอออ้าว
You have defeated an enemy. You have been defeated.
อะไรวะ ถ้าอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็เม้นต์มาใต้คอมเมนต์ แต่บางทีผมอาจจะไม่ทำให้เพราะผมอาจจะไม่มีเกมนั้นก็ได้
An enemy has been defeated.
ไปจบไปจบไปจบไปโอ้โหเพื่อนคนนี้อย่างตึง
Your tower has been destroyed.
ตึงเกินเพื่อน หลอด เลือดเป็นขีดเลย
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
เฮ้ย มามา มา
An enemy has been defeated. Double kill.
มามาดิ double kill เหรอมามามาดิมาดิเฮ้ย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 หนีหนีหนีเว้ยหนีเว้ยหนีเว้ย
Ultimate. Ace. An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยป้อมเลนกลางป้อมเลนกลางเดี๋ยวเราจะต้องรีบไปช่วยเพื่อนเราครับทุกคน
An ally has been defeated.
เราต้องไปช่วยเพื่อนป้อมเลนกลางมาเลย ปล่อยเครื่องจักร ปล่อยเครื่องจักรสารเหรอ
Onslaught.
มาโอ้ยมามา
Enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
นี่
Double kill.
จัดการ คีบมาคีบคีบคีบ เข้าไปลุกลุกไปลุกเข้าไปลุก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  ลุกเข้าไปลุกลุกลุกแบบนั้นเลย
Your team has destroyed a tower. Ultimate. Hey.
เฮ้ยมาเหรอมาเหรอ ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมเว้ยไม่ยอมเว้ยไม่ยอมเว้ยไม่ยอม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  ข้าไม่ยอมเว้ยข้าไม่ยอม ข้าไม่ยอมหรอกข้าไม่ยอมข้าไม่ยอมเฮ้ยเฮ้ยตุยแล้วจะตุยแล้วเฮ้ยจะตุยแล้วเพื่อนจะตุยแล้ว ผมขอไปหลบก่อน หลบกลับบ้าน
Destroyed a tower.
กลับบ้านได้ไหมเนี่ย กลับ เกือบแล้วทุกคนเกือบแล้วเกือบตุยแล้ว โอ้ ทีมเราโอ้ย ตองค่าได้โคตรเยอะเลย ทุกคนเออแบบนั้นแหละเพื่อน เย้ งั้นก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ ครับก่อน เพื่อทำให้ผมมีกำลังใจในทำคลิปหน้าให้ทุกคนดู ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเสธฐวุฒิ แสงรุ่งนะครับ บ๊ายบายไปกัน เลย